อะไรยังไงแฟนหงส์ว่ายังไงเมื่อดาวดังลิเวอร์พูลทิ้งปมอำลาทีมเผยอาจเป็นปีสุดท้ายแล้ว อะไรยังไงปัญหาใหญ่อาร์เน่ สล็อตเหตุผลที่แท็กติกลิเวอร์พูลล้มเหลวในช่วงซีซั่นนี้ ยังคุยกันอยู่นะเมื่อโกนาเต้ปัดข่าวหงส์ยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้แล้ว อะไรยังไงเมื่อโรเบิร์ตสันแย้มอาจจะอำลาหงส์แดงหลังจบซีซั่นนี้ก็เป็นได้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งแฟนหงส์จะว่ายังไงเมื่อดาวดังลิเวอร์พูลทิ้งปมอำลาทีมเผยอาจจะเป็นปีสุดท้ายของเขาแล้วก็เป็นได้ซึ่งงานนี้แอนดี้ โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายจอมเก๋าของลิเวอร์พูลเปิดใจล่าสุดเรื่องของอนาคตกัปตันกับต้นสังกัดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษหลังจากที่ถูกจับตาเรื่องการต่อสัญญาที่จะหมดลงหลังจากฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลมักจะไม่ต่อสัญญากับผู้เล่นที่มีอายุเกิน 30 ปีขึ้นไปยกเว้น Mohamed Salah และก็เฟอร์จิล ฟาน ไดจ์คที่เป็นแกนหลักของทีมทำให้แอนดี้ โรเบิร์ตสันวัย 31 ปีถูกมองว่าอาจจะถึงเวลาแยกทางกับหงส์แดงลิเวอร์พูลในขณะนี้ก็เป็นได้ โดยก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลคว้าตัวมิลอส เคอร์เคชมาจากคณะของบอร์นมัธเพื่อจะมาเป็นตัวแทนระยะยาวตำแหน่งแบ็กซ้ายแต่หลังจากที่ยังคงปรับตัวไม่ได้ทำให้แอนดี้ โรเบิร์ตสันที่เคยได้รับข้อเสนอจากแอตเลติโกมาดริดเมื่อช่วงซัมเมอร์กลับมายึดตำแหน่งตัวจริงกันอีกครั้ง ล่าสุดนั้นแอนดี้ โรเบิร์ตสันออกมาพูดถึงโอกาสต่อสัญญาของลิเวอร์พูลบอกว่าสำหรับผมแล้วความสัมพันธ์ระหว่างผมกับสโมสรนั้นยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากพวกเขาทำทุกอย่างเพื่อผมทั้งในแง่ของตัวผมเองและก็ครอบครัวก็ตามทีผมคิดว่าผมเองนั้นไม่ได้แย่สำหรับพวกเขามากมายนักในแง่ของการเซ็นสัญญาจากฮักด้วยค่าตัว 8 ล้านปอนด์และสิ่งที่ผมทำลงไปอะไรก็เกิดขึ้นได้ในเบื้องหลังและผมก็สบายใจกับสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นในขณะนี้ถ้าเป็นปีสุดท้ายของผมนะก็ถือว่าเป็นปีสุดท้ายแล้วถ้าไม่ใช่ก็ปล่อยแล้วกันแล้วกันไปแต่ผมคิดว่าช่วงซัมเมอร์นี้ผมค่อนข้างที่จะเครียดเรื่องการตัดสินใจและก็เรื่องอื่นๆเหมือนกันในขณะนี้ผมบอกกับตัวเองว่าแค่พยายามสนุกไปกับอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้และชีวิตผมก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงผมไม่สงสัยเลยนั่นแหละครับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวัน6 เดือนสุดท้ายตอนนี้ผมแค่พยายามจะโฟกัสกับฟุตบอลเท่านั้นผมดีใจเป็นอย่างมากที่ได้กลับมาลงสนามกันอีกครั้งดีใจที่ได้กลับมาลงเล่นในช่วง 2-3 เกมหลังสุดนี้นั่นสำคัญมากกว่าและก็รอดูกันได้เลยว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นแต่ผมรู้สึกผ่อนคลายกับทุกอย่างและสโมสรก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมสำหรับผมในครั้งนี้เป็นอย่างมากนอกจากแอนดี้ โรเบิร์ตสันแล้วยังมีอิบราฮิมา โกนาเต้ที่เป็นผู้เล่นตัวหลักของลิเวอร์พูลที่กำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้แต่ยังคงไม่ได้ข้อสรุปนะแม้มีการเจรจาสัญญาฉบับใหม่หลายรอบแล้วก็ตามที เอาละยังไงเมื่ออิบราฮิมา โกนาเต้กองหลังทีมชาติฝรั่งเศสของฝั่งลิเวอร์พูลออกมายืนยันแล้วว่าข่าวที่บอกว่าสโมสรยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขานั้นไม่เป็นความจริงเพราะตอนนี้ทางด้านเอเจนต์ของเขากำลังเจรจากับสโมสรในครั้งนี้เพิ่มเติมอยู่โดยโกนาเต้กำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้และก็ช่วงหลังมีข่าวเชื่อมโยงกับยักษ์ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางด้านของเรอัลมาดริดและก็บาเยิร์นมิวนิกขณะที่กำลังรับใช้ชาติฝรั่งเศสวัย 25 ปีรายนี้ให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นถึงประเด็นดังกล่าวบอกว่าผมเห็นข่าวมามากมายในสื่อช่วงนี้บอกว่าลิเวอร์พูลยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับผมแล้วผมไม่รู้นะว่าข่าวแบบนั้นมันมาจากไหนเอเจนต์ของผมยังคงเจรจากับลิเวอร์พูลอยู่ผมหวังว่าจะตัดสินใจได้ในเร็ววันนี้เพื่อที่จะประกาศให้ทุกคนนั้นได้ทราบในครั้งนี้ เอาละยังไงเมื่อแอนดี้ โรเบิร์ตสันแบ็กซ้ายกัปตันทีมชาติสกอตแลนด์ของลิเวอร์พูลออกมาเปิดใจเป็นครั้งแรกเลยว่าฤดูกาลนี้อาจจะเป็นปีสุดท้ายของเขาที่ถิ่นแอนฟิลด์ก็เป็นได้ซึ่งโรเบิร์ตสันย้ายจากฮัลซิตี้มาร่วมทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลเมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2017 ด้วยค่าตัวเพียงแค่ 8 ล้านปอนด์ก่อนจะกลายมาเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่เรียกว่าดีสุดในโลกและก็ลงสนามให้กับสโมสรไปแล้วมากกว่า 354 นัดคว้าแชมป์มามากมายไม่ว่าจะเป็นทั้งพรีเมียร์ลีก 2 สมัยและก็ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ตามทีปัจจุบันดาวเตะในวัย 31 ปีรายนี้กำลังจะเข้าสู่ปีสุดท้ายของสัญญากับลิเวอร์พูลท่ามกลางกระแสข่าวว่าอนาคตที่เริ่มไม่แน่นอนหลังเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาแอตเลติโกมาดริดนั้นเคยให้ความสนใจแต่ว่าไม่สามารถที่จะตกลงค่าตัวกันได้ทำให้เจ้าตัวเนี่ยเลือกจะอยู่ต่อในถิ่นแอนฟิลด์เพื่อจะแย่งตำแหน่งกับมิลอส เคอร์เคสที่เพิ่งจะย้ายมาใหม่ล่าสุดนั้นโรเบิร์ตสันเปิดใจถึงอนาคตของตนเองในครั้งนี้บอกว่าเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับสโมสรมาโดยตลอดและก็พร้อมจะยอมรับทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ผมคิดว่าปีที่แล้วทุกคนนั้นคงจะเบื่อที่จะพูดถึง3คนนั้นซาร่า ฟานไดค์และก็เทรนแต่สำหรับผมแล้วความสัมพันธ์ระหว่างผมกับสโมสร ถือว่ายอดเยี่ยมเป็นอย่างมากลิเวอร์พูลทำทุกอย่างให้ผมแล้วส่วนเรื่องอนาคตจะเป็นอย่างไรนั้นก็ปล่อยให้เกิดขึ้นหลังฉากผมเองนั้นรู้สึกสบายใจกับทุกอย่างถ้านี่คือปีสุดท้ายของผมมันก็จะเป็นแบบนั้นแต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรดาวเตะสกอตแลนด์ซึ่งปัจจุบันนั้นรับบทเป็นรองกัปตันทีมหลังจากที่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ย้ายไปที่เรอัลมาดริดและก็ยอมรับนะว่าเขาเพิ่งจะกลับมามีโอกาสในการลงสนามกันอีกครั้งหลังถูกดรอปในช่วงต้นซีซั่นโดยกล่าวปิดท้ายบอกว่าเมื่อคุณเข้าสู่ช่วง 6 เดือนสุดท้ายของสัญญาเรื่องแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้ผมแค่พยายามจะโฟกัสกับฟุตบอลดีใจที่ได้กลับมาลงสนามใน 2-3 เกมหลังและเราคงต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรสโมสรนี้ยอดเยี่ยมสำหรับผมในครั้งนี้เสมอเลยนะ เอาละยังไงลิเวอร์พูลแพ้แล้ว 7 จากทั้งหมด 10 แมตช์หลังสุด และนั่นก็แสดงให้เห็นว่าแท็กติกของอาร์เน่ สล็อตนั้นผิดพลาด แต่ว่าเคล็ดลับในการเรียกฟอร์มกลับคืนมานั้นไม่ใช่เพียงแค่กลับไปใช้สิ่งที่เคยได้ผลในอดีตเท่านั้น โดยหลังจากที่ฟอร์มดีขึ้นชั่วคราวลิเวอร์พูลก็กลับมาโดนวิจารณ์ว่ากำลังวิกฤตอีกครั้งในช่วงพักเบรกทีมชาติ 9 เดือนหลังจากที่ชัยชนะอันน่าตื่นเต้น 2-0 ที่เอติฮัดสเตเดียมโค้ชอาร์เน่กลับเห็นทีมของเขาถูกทับเรือใบสีฟ้า โชว์ฟอร์มได้เหนือกว่าอย่างชัดเจน แพ้ไป 0-3 ที่สนามเดียวกันในครั้งนี้ และมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยากที่จะทำใจยอมรับ จากขุมกำลังเก่าที่เคยแข็งแกร่ง กลายเป็นสะดุดกับขุมกำลังที่ สโมสรทุ่มเงินมหาศาล ผลงานที่โดดเด่นในเกมชนะแอสตันวิลล่ากับเรอัลมาดริดส่วนใหญ่แล้วถูกมองว่าจากการที่ผู้ เล่นใช้ตัวจริงจากฤดูกาลที่แล้ว โดยเฉพาะ3ประสานแดนกลางที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ เหตุผลอะไรที่ทำให้แท็กติกของลิเวอร์พูลล้มเหลวในช่วงต้นฤดูกาลนี้ และพวกเขาจะสามารถกลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้องในครั้งนี้ได้หรือไม่ นี่เป็นสิ่งที่สาวกเดอะคอปต้องพิจารณาไปพร้อมกัน เริ่มกันที่หนึ่งกันก่อนก็ได้กัน สิ่งที่เคยได้ผลแต่กลับใช้ไม่ได้ผล โดยการควบคุมเกมเป็นคำที่โดดเด่นในฤดูกาลเปิดตัวของโค้ชอาร์เน่ แต่แม้ว่าคำนี้จะทำให้หลายคนจินตนาการถึงการจ่ายบอลช้าๆ ไปด้านข้าง แต่ว่าสิ่งที่ปรากฏจริงกลับไม่ใช่แบบนั้นลิเวอร์พูลเป็นเจ้าแห่งการควบคุมจังหวะเกม ไม่ว่าจะเป็นการเล่นกับบอล การเพรสซิ่งสูง หรือว่าการตั้งรับต่ำแบบเหนียวแน่น พวกเขากำหนดจังหวะเกมได้ตลอดทั้งการแข่งขัน สามารถปรับขึ้นลงได้ตามที่ตนต้องการ ยกตัวอย่างเช่นแมตช์ชัยชนะสเปอร์ 6-3 พวกเขาไล่นำ 5-1 อย่างรวดเร็ว จากนั้นก็ชะลอเกมลงไป แต่เมื่อไก่เดือทองไล่มาเป็น 5-3 หงแดงก็เร่งเกมขึ้นอีกครั้ง และก็ยิงประตูที่ 6 ทำให้ผลเกมการแข่งขันที่ต้องการเกิดขึ้น โดยหนึ่งในวิธีการปรับจังหวะที่เป็นเอกลักษณ์คือการใช้ขึ้นลงปรับกับทะลุนะฮะ บอลจะถูกลำเลียงขึ้นไปอย่างช้าๆ ข้ามแนวรับเพื่อจะดึงแรงกดดันจากคู่แข่ง จากนั้นบอลผ่านไปยัง Mohamed Salah ที่ถอยต่ำลงมาและก็ดึงกองหลังออกจากพื้นที่ ในขณะที่เพื่อนร่วมทีมเริ่มที่จะวิ่งทะลุช่องว่างที่เขาสร้างขึ้น ต่อมาข้อที่ 2 เชน รับโบ และก็การาเฟนชเบิร์ด การขาดหายไปส่งผลอย่างไร โดยการขาดหายไปของทางด้านของทางฝั่งเทนเนสเดอร์อาโนส่งผลกระทบกับความสามารถในการจ่ายบอลทะลุจากแนวรับของลิเวอร์พูล แถมการที่แอนดี้โรเบอร์สันโดน drop ยิ่งทำให้หงแดงสูญเสียการผ่านบอลเด็ดๆจากฟูลแบ็กทั้งสองฝั่ง แม้ว่ารับโบจะทำผลงานได้ดีขึ้น และกลับมายึดตัวจริงได้อีกครั้ง แต่ว่าด้วยอายุและก็ระดับความฟิตของนักเตะนั้น ไม่สามารถที่จะรักษาฟอร์มการเล่นให้มั่นคงตลอดทั้งเกม และนั่นก็ส่งผลให้เกมเล่นเกมรับและก็รุกทางฝั่งซ้ายด้อยประสิทธิภาพลงทันที การขาดการผ่านบอลจากริมเส้นที่แม่นยำส่งผลให้อเล็กซานเดอร์ อีซักและก็อูโก เอกิเตเก ที่มีทั้งความสูงและก็สัญชาตญาณหน้าเป้าขนาดแท้ไม่สามารถใช้ประโยชน์จากจุดนี้เพราะบอลไม่ถึงพวกเขาขณะที่แผงกองกลางจะเห็นได้เลยนะว่ากราเฟชเบิร์กทำผลงานไม่โดดเด่นเหมือนเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาจังหวะการครองบอลการพลิกเกมและการจ่ายบอลทะลุแนวรับคู่แข่งแทบไม่มีให้เห็นในช่วงซีซั่นนี้แต่ที่ดีขึ้นมาหน่อยก็คือการยิงประตูในครั้งนี้เท่านั้น ต่อมาข้อที่ 3 คู่แข่งจับทางสไตล์การเล่นของลิเวอร์พูลได้แล้วตอนนี้ทีมคู่แข่งรู้แล้วนะว่าการที่จะสู้กับลิเวอร์พูลในแดนบนคงเป็นเรื่องยากดังนั้นพวกเขาเลือกที่จะไม่ใช้แท็กติกแบบนั้นอีกแล้วโดยเน้นการเคลื่อนที่และก็เล่นที่เดี่ยวแน่นและก็รอจังหวะตัดบอลหรือว่าการขึ้นเกมที่ผิดพลาดของหงส์แดงลิเวอร์พูลจากนั้นก็สวนกลับทันทีแท็กติกของลิเวอร์พูลที่เน้นให้แนวรับดันขึ้นสูงมักจะโดนคู่แข่งโจมตีด้วยจังหวะการสวนกลับที่เร็วหรือการเล่นบอลโยนยาวซึ่งนั่นทำให้ทีมต้องเจอกับสถานของสถานการณ์ที่ยากลำบากในการรับมือและก็ส่งผลเสียต่อระบบทุกครั้งที่เจอกันในการเล่นแบบนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่ครั้งต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ